ถ่ายน้ำมันคอมนะครับ นี่เราถอดออกมาแล้วเราก็คว่ำน้ำมันคอม ออก
อะไรวะอันนั้นนะ ที่เทออกอะ
น้ำมัน
เนี่ย เขาเรียกน้ำมันอะไรวะ
น้ำมันคอมเพรสเซอร์
เนี่ย เอามาทอดหมูได้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวห่อไปทอดหน่อยดีวะ เอาจริงไม่ใช่เหรอ
มีน้ำไหมเนี่ยดูดิ มีหน่อยหนึ่ง
แม่ค้า เสื้อยกทรงมีขายหรือเปล่า เหรอ จะไปซื้อให้ติ๊ก
เราได้ถ่ายออกมาแล้วนะครับเทเทออกมานี่ มันคอม ของเก่าแค่ไหนของใหม่ก็ต้องเท่านั้น แต่นี่มันขาดนิดนึง นิดนึงไหม นิดนึงไม่เป็นไร อันนี้ของเก่าน้ำมันเก่ามัน นิดนึงผสมได้ไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่มันเป็นน้ำมันมันไม่มีน้ำ ใส่ไปนิดเดียวพอ อ่า เสร็จแล้วนะ อันนี้เมื่อกี้นี้มันก็คือน้ำมันกระปุกหนึ่งมันมีสองร้อยมิลลิลิตรอันนี้มันขาดนิดนึงเราก็เลยผสมเอาได้เพราะว่าน้ำมันคอมตัวนี้มันไม่มี มันไม่มีส่วนผสมของน้ำ นิดหน่อยขึ้นหยวนกันไป ทีนี้เราวิธีเติม เติมนะครับเราก็ ปลด ตัวนี้แล้วจุ่มไปเลย โอ้ยลืม ลืมเสียบปลั๊กโอ้ย เอ้ยไม่ต้อง ข้างในมันเป็นแวคคัมนะครับ ข้างในเป็นสุญญากาศทีนี้เราก็มันก็จะดูด ของเหลวลงไป ลงไปในคอม พยายามอย่าให้มันหลุดนะ ถ้าหลุดแล้วก็ มันจะไม่ออก
พี่เอาลำอ่อน
ตอนนี้มันก็ได้ดูดหมดแล้วนะครับใช้น้ำมันคอมแล้วก็ เข้าไปในระบบเรียบร้อย อ่านี้เราเติมน้ำ เราได้เติมน้ำมันคอมเข้าไปแล้วนะครับ ก่อนที่จะเติมน้ำมันคอมนะครับควรให้ทำระบบให้เรียบร้อยนะครับคือเชื่อม เข้าไดเออร์ไดเออร์เพื่อแล้วก็ปิดระบบ เข้าระบบให้ถูกให้ถูกนะครับ แล้วก็ แล้วก็เราก็ใช้สายอีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นใหม่อีกเส้นหนึ่ง ไอ้เส้นเก่าๆก็ได้ กี้เนี่ยผมใช้สายเส้นเก่านะครับเป็นตัวดูด พอดูดเสร็จ เราก็ช่วงจังหวะตอนที่ ก่อนที่เราจะ ปลดเข้ามานะครับมันจะมีอากาศวิ่งเข้าเข้าไปในเครื่อง ก่อนเราจะเติมแว็กเราก็ต้องแว็กใหม่เพื่อเติมน้ำยาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ คือแว็กดูสังเกต ควันออก เดี๋ยวรอดูช่วงเติมน้ำยาอีกรอบนะครับ อ่ะทีนี้ สังเกตที่เกจนะครับเราแว็กแต่จนติดลบเลย อ่าโอเคปิดได้ละ
อะไรแค่เราเพิ่มตั้งกองแก๊สต้องมา ตั้งแก๊สไปก่อน รู้งี้ไว้มันตั้งให้
ต่อไปเราก็จะเติมน้ำยา ครับก่อนเติมน้ำยาไล่อากาศออกก่อนนะครับ ไล่อากาศออกจากสายก่อนนะครับด้วยการปล่อยน้ำแล้วก็มาปล่อยที่ กดที่ตรงนี้ วัดเทดิ นี่ จับกล้องนี้ เกจไม่กระดิกเลย อยู่กับที่อ่านะครับแสดงว่าไม่รั่วอ่ะปล่อยไปเลย เอ่อนี่เราได้เติมน้ำ เติมน้ำยาแล้วนะครับ น้ำยาปริมาณน้ำยาที่ควรจะอยู่ในน้ำยาของหนึ่งสามสี่ เอ นะครับ จะอยู่ประมาณ แปดถึงสิบสอง พี เอส ไอ นะครับ อ่ะ ตอนนี้เราเติมไปที่เท่าไหร่เนี่ย สิบเท่าไหร่ โอ้ สิบห้า อ่ะ เดี๋ยว สิบห้า เยอะ เยอะไป เดี๋ยวปล่อยออก ครับ รอดูเครื่องสักครู่ ทีนี้เราเปลี่ยนเกจนะครับ ให้อ่านค่าละเอียดขึ้น ตัวเกจตัวเดิมมันอ่านยากลำบาก ไม่ละเอียด สู้ตัวนี้ไม่ได้ อ่ะ เราเติมไว้ที่ สิบสอง พี เอส ไอ นะครับ อ่ะ รอดูเวลาอีกช่วงเย็นๆ ว่ามันจะอุณหภูมิเท่าไหร่ เพิ่งใส่อุณหภูมิตอนนี้ได้ ยี่สิบ องศาละ รออีกสักพักนึง อ่ะ โอเคครับ ปิดงานได้แล้วนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิขึ้นติดลบสูงสุด สิบสอง องศานะครับ ตอนนี้กำลังพลิกลง อ่า โอเค อยู่ที่แรงดันน้ำยาของเราอยู่ที่ อ้าว ไม่ทันแล้วล่ะ อยู่ที่ แปด พี เอส ไอ แต่ตอนนี้เครื่องมันหยุดไปมันก็จะน้ำยามันก็จะตีกลับนะครับ อ่า โอเค ต่อไปคือขั้นตอนการ เชื่อมอุดนะครับ อ่า โอเค เราเตรียมเครื่องมือแป๊บ นี่คือคีมล็อก ไว้อุดท่อนะครับ อ่า โอเค เริ่มหนีบเลย ก็ตัดนะครับ เพื่อเราจะได้เชื่อม หยุดก่อนก็ได้ ไปยัง ไปยัง โอ้โห เกือบไหม้เลย